สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการภาษาไทยภาษาชาติ รายการที่นำเสนอคำและความหมายของคำด้านวัฒนธรรมที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรา รวมถึงร่วมส่งเสริมความสำคัญของการรักษาวัฒนธรรมไทย สำหรับวันนี้จะเสนอคำว่าอะไรนั้น เราไปติดตามชมพร้อมกันค่ะ
วันนี้เสนอคำว่า ลิเก ลิเก ยี่เก เป็นละครเร่มาจากจิเก การสวดสรรเสริญพระเจ้าของชาวไทยมุสลิม ผสานกับละครรำของไทย เป็นการแสดงแบบใหม่ โรงลิเกเป็นเวทียกพื้น มีตั่งหรือเตียงไม้เป็นที่นั่งแสดง ฉากด้านหลังเป็นทิวทัศน์หรือท้องพระโรง ข้างเวทีตั้งวงปี่พาทย์ ลักษณะเด่นของลิเกคือเครื่องแต่งกายประดับเพชรจำนวนมาก มีขนนกสีขาวประดับศีรษะ สวมถุงน่องสีขาว และมีเพลงราชนิเกลิงที่ใช้ร้องดำเนินเรื่อง การแสดงลิเกเริ่มด้วยโหมโรง ออกแขก บอกเรื่องที่จะแสดง ขอบคุณเจ้าภาพและผู้ชม จากนั้นเล่นเป็นเรื่องอย่างละคร
คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการภาษาไทยภาษาชาติได้เป็นประจำ ทุกวันศุกร์หลังรายการคืนความสุขให้คนในชาติ และวันเสาร์หลังรายการเดินหน้าประเทศไทย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ